ศัพท์ SAT พร้อมเทคนิคการจำวันนี้ InterBoosters ขอเสนอคำว่า supersede ค่ะคำว่า supersede เป็น verb นะคะ แปลว่า replace หรือว่าแทนที่เพราะว่าดีกว่าค่ะ super ซึ่งแปลว่าเหนือกว่า ส่วนคำว่า seat จะแปลว่านั่งจริงๆ ตามรากศัพท์แล้ว แปลว่านั่งทับหรือว่า sit on top นั่นเองค่ะ ฉะนั้นเวลาอะไรบางอย่างถูก sit on top ถูกนั่งอยู่ข้างบน ก็แปลว่ามันมาแทนที่นั่นเองค่ะ คำนี้ก็อาจจะใช้กับคนรุ่นเก่า หรือว่าโมเดลรุ่นเก่าๆ ถูก superseded นะคะ have been superseded โดยคนรุ่นใหม่หรือว่ารุ่นโมเดลใหม่ๆ นั่นเองนะคะ ใช้กับคนก็ได้สิ่งของก็ได้อะไรก็ได้เลยค่ะ ดอกไม้นี้นะคะใช้ seed แบบเดิมนะคะ ดอกรุ่นแบบรุ่นเป็น seed รุ่นเล็กนะคะ ปลูกมาได้แค่เนี้ยไม่ work ค่ะ มันถูก superseded นะคะ รุ่นเมล็ดพันธุ์รุ่นเก่าถูก superseded โดยเมล็ดพันธุ์รุ่นใหม่ที่เป็นแบบ super seed เป็น seed อันเริ่มเติมนะคะจำไว้นะคะคำว่า supersede แปลว่า แทนที่จ้า